ใครอยากอัพเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งให้มาไหว้ศาลเจ้าพ่อครุฑที่ตอกครุฑอายุเก่าแก่เป็น100 ปี สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 หลาย ๆ ท่านมาที่สถานที่แห่งนี้แล้ว หลาย ๆ ท่านมีโอกาสมาไหว้ณสถานที่แห่งนี้ ก็เกิดประสบความสำเร็จบังเกิดเป็นโชคเป็นลาภหน้าที่การงานหรือที่อยู่อาศัย เขาบอกว่าบุคคลใดที่มีความศรัทธาต่อเจ้าพ่อครุฑนะครับ มาถึงศาลแห่งนี้นะ ต้องบอกว่าที่นี่ดีมากๆเลยเตรียมอุปกรณ์เตรียมของไว้แล้วเนาะก็จะมีของที่ไหว้เกี่ยวกับเจ้าพ่อครุฑให้เป็นการขอพรไม่บนบานศาลกล่าว และวิธีการไหว้ก็คือให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ น้อมระลึกถึงเจ้าพ่อครุฑเหมือนเด็กมาหาผู้ใหญ่ เหมือนเด็กมาพึ่งบารมีผู้ใหญ่เนาะก็จะบังเกิดเปิดเป็นความสำเร็จบังเกิดเปิดเป็นโชคลาภทุกอย่างท่านใดที่มาไหว้ศาลเจ้าพ่อครุฑแล้วนะ อันนี้คือผงธูปอธิษฐานให้ท่านนำไปใส่กระถางธูปที่บ้านท่าน หรือไปอธิษฐานทำน้ำมนต์ไว้อาบได้นะ แล้วก็รดตามบ้านเรือนก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคลของบารมีเจ้าพ่อครุฑนี่แหละนะครับ ท่านมาแล้วก็ สามารถนำกลับไปได้นะครับ